เดี๋ยววันนี้ไปดินเนอร์กันนะคะ
Likely there'll be. I need, because I have a dental appointment.
You ready for dinner?
Ready for dinner with my wife.
<laughs> Are you ready?
We are all ready for dinner.
Thank you. Okay. Thank you. Let's go. Everyone ready for dinner?
Yeah, dang right. <laughs> Yeah.
Ready?
I'm hungry.
Ready?
Let's go. Let's go.
Okay.
Yes.
Ready to go. 118 billion. ออกจากบ้านแล้วนะคะกำลังจะไปที่ที่ดินเนอร์ค่ะ มองไม่เห็นใครเลย ถึงแล้วนะคะร้านอาหารอิตาเลียนค่ะ ร้านอาหารอิตาเลียนชื่อร้าน BLG นะคะ พอมาถึงร้านนะคะ เราจะต้องไปแจ้งชื่อแล้วก็เช็คอินก่อน ไม่ใช่ว่าพอมาถึงแล้วจะเข้าไปนั่งได้เลยนะคะ ต้องเช็คอินแล้วก็รอโต๊ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ คืนวันศุกร์คืนวันเสาร์ที่นี่เนี่ยจะคนเยอะมาก อันนี้เป็นส่วนของบาร์นะคะ ก็สามารถนั่งดื่มได้นั่ง drink ได้ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านค่ะ ร้านเขาจะสะอาดสะอ้านมากนะคะ คนเยอะ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงรอโต๊ะค่ะ วันนี้เรามาเลี้ยงอาหารขอบคุณครอบครัวของดร.มาร์กนะคะ ที่ช่วยดูแลลูกๆในช่วงที่เล็กอยู่เมืองไทยค่ะ ทุกคนจะน่ารักมาก อันนี้เป็นน้องสาวดร.มาร์คค่ะ ชื่อซูซี่ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ได้โต๊ะแล้ว อันนี้กำลังเดินเข้าไปที่โต๊ะค่ะ แปลว่าคนเยอะมาก คนเยอะมากๆ จัดสรรที่นั่งกันนะคะ ว่าใครนั่งตรงไหนเด็กๆนั่งกับเด็กๆค่ะ ในช่วงที่รอก็จะเหมือนเมืองไทยนะคะ ก็จะมีภาพต่างๆมาให้เด็กๆระบายสี เพราะเด็กๆจะได้ไม่เบื่อค่ะ
Well, I ordered them back in November. Budget Wines, they were the best.
Oh, really?
Oh my God. And then everything.
ที่เห็นอยู่จะเป็นขนมปังแล้วก็ของว่างนะคะ ของว่างเขาก็จะเป็นขนมปังแล้วก็จิ้มหรือว่า dip กับน้ำมันมะกอก แล้วก็จะมีเนยนะคะ มีชีส แล้วก็มีพริกไทยใส่เข้าไป
แม่โชว์นี้สิ
อันนี้เป็นแก้วน้ำเด็กค่ะ ที่มีฝาปิดเพราะว่ากันเด็กๆทำหกแล้วก็แตก นะคะ อันนี้ก็จะเป็นออเดิร์ฟนะคะ เขาให้ทานออเดิร์ฟรอแล้วก็สั่งอาหาร พอออเดิร์ฟมานะคะ ก็สั่งเครื่องดื่ม พอเครื่องดื่มเสร็จเขาก็จะให้สั่งอาหาร เนี่ยค่ะ ก็จะ dip กับขนมปังแบบนี้นะคะ ขวดแรกเราสั่งเป็นไวน์ขาวกันก่อนนะคะ
They take it off and you can see what they're wearing.
ก็จะมีพนักงานมาเทไวน์ อันนี้จะเป็น Dirty Martini นะคะ ดร.มาร์คชอบทาน Dirty Martini ค่ะ
You
Dirty Martini อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการสั่งอาหาร
don't really get to see.
แล้วก็ชนแก้ว เพื่อขอบคุณทุกคนนะคะ อ้าว อาหารมาแล้ว มีอาทานพิซซ่า
Let me know.
อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้
Because I would love to do something like that. Just kind of for fun, just on the side, you know?
ตอนนี้อาหารของทุกคนมาครบแล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาทานอาหาร ของเล็กเป็นสเต็กปลาทอดนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการทานอาหารแล้วก็คุย เด็กๆก็จะคุยแล้วก็ระบายสีวาดรูปผู้ใหญ่ก็จะคุยกันนะคะ
That have VRBOs that are local. Yeah. Where are some good places to go? Where are some good castles? Oh, we have so many good tacos. You cannot believe.
อันนี้จะเป็นของหวาน ของหวานอันนี้จะเป็นไอศครีมกินกับโดนัททอดนะคะ เป็นไอศครีมวานิลา ที่อร่อยก็คือโดนัททอดอร่อยมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของหวานของผู้ใหญ่ เพราะว่าที่บ้านเนี้ยกลัวอ้วน เราก็จะสั่งมาชามเดียวแล้วก็ทานด้วยกันค่ะ ส่วนใหญ่จะหนักไปที่อาหารของหวานเราจะไม่ค่อยเน้นกันนะคะ
นัดนะคะ Scott and I at a table with all these Indian doctors at
ก็สนุกสนาน
It's like they have things that you, like you said.